เฮ้ยทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้นะ ที่นี่น่าจะมีอะไรให้คลายร้อนนะฮะวันนี้วันที่อะไรอ่ะ ว้าววันนี้วันที่12นี่ว่าใกล้วันที่13แล้วว้าวพรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์แล้วเราจะได้ไปเล่นน้ำกันว้าวเย้ ว้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอาของก่อนแป๊บนึงนะ ว้าวนี่ไงของที่ฉันจะไปเอามาให้ นี่คือ แมวที่ชื่อว่านมสดเป็นตัวเสก วันสงกรานต์ขึ้นมาเสกก็เลยปุ้ม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อกี้เล่นมุกไปหน่อยนะครับวันนี้ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์แล้วนะวันสงกรานต์คือวันที่13เมษายนถึงวันที่15เมษายนของทุกปีนะครับวันนี้ผมมาเล่าต้นกำเนิดของวันสงกรานต์นะครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าประวัติต้นกำเนิดวันสงกรานต์กันนะครับไปกันเลย ประวัติวันสงกรานต์นะครับสมัยก่อนถือว่าวันสงกรานต์ เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยตรงกับช่วง หลังฤดูกาล เก็บเกี่ยวพันธุ์พืช ธัญญาหาร คนสมัยโบราณจึงคิดทำกิจกรรมเพื่อเป็นการ พักผ่อนหลังจากทำงานและเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พบกันและเล่นสาดน้ำกันเพื่อคลายความร้อนในเดือนเมษายนนะครับ วันสงกรานต์ตรงกับวันที่13วันสงกรานต์ <coughs> วันสงกรานต์ ตรงกับวันที่13ถึง15เมษายนของทุกปีซึ่งถือเป็นวันหยุดราชการอีกทั้งยังนับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยอีกด้วยนะครับผม โดยมีตำนานเรื่องเล่า ความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับวันดังกล่าวบทความนี้จะพาไปทำความรู้จักประวัติสงกรานต์แบบย่อๆสรุปเข้าใจง่ายๆติดตามกันได้เลย ครับ นั่นนะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม สงกรานต์เป็นว่า สงกรานต์ วันสงกรานต์เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทยที่สืบทอดตั้งแต่สมัยโบราณ ที่มีความงดงามอ่อนโยน เอื้ออาทรและเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความสนุกความอบอุ่น และการให้เกียรติ เคารพซึ่งกันโดยใช้น้ำเป็นสื่อในการสร้าง สัมพันธไมตรีตามคติโบราณที่สืบทอด กันมาตั้งแต่เดิมจนถึงปัจจุบันถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยโดยปกติกำเนิดวันสงกรานต์ไว้3วันวันแรกเรียกว่าวันมหาสงกรานต์คือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนจาก ขึ้นจากไม่ใช่สิเคลื่อนจากคือวัน ที่พระอาทิตย์ เคลื่อนจาก ลา มืด ลา เคลื่อนจากราสึสออึสึ สึมีนมออีนอมีน คือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนจากสึมีนเข้าสู่สีเมนใช่ไหมมอเอมอเอดอ เมตรเข้าสู่สีเมตรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม วันที่2เป็นวันเนา และวันที่3เป็น วัน อะไรวะ วันเถลิงศกวันขึ้นปีใหม่เปลี่ยนจุลศักราชนะครับในช่วงระยะที่ผ่านมาวันมหาสงกรานต์ จะตรงกับวันที่13เมษายนแต่กำลังจะเปลี่ยนเป็นวันที่14เพราะ14เมษายนเพราะการคำนวณตามคัมภีร์สุริยาน นั้นวันมหาสงกรานต์จะเลื่อน ไป1วันทุกๆ60ปีเศษ ปฏิทินหลวงในปัจจุบันกำหนดให้วันที่13ถึง15เมษายนเป็นวันเทศกาลสงกรานต์แต่วันเถลิงศก ยังอาศัยคำนวณอยู่นะครับ บางปีจึงเป็นวันที่15เมษายน และบางปีเป็นวันที่16เมษายนนะครับ ประกาศสงกรานต์ถือเป็นประกาศของทางราชการอย่างหนึ่งกล่าวคือเมื่อสิ้นสุดปี11นะครับจะเปลี่ยนปี นักคริสต์เริ่มศักราชใหม่ทางราชการจะประกาศสงกรานต์ให้ราษฎรได้ทราบเกี่ยวกับเดือนข้างขึ้นข้างแรมในปีต่อไปประกาศสงกรานต์ มีสารประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของราษฎรนะครับ หลายเรื่อง เช่นทำให้ทราบวัน เวลาขึ้นศักราชใหม่ กำเนิดพระราชพิธีต่างๆ การเกิดจันทรุปราคาสุริยุปราคาในบางปี รวมถึงเกณฑ์น้ำฝนที่จะทำนา และวันเริ่มต้นทำนาปลูกข้าวเป็นต้นนะครับ ข้อมูลเยอะมากสำหรับวันสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part 2ในวันสงกรานต์นะครับ ในประวัติวันสงกรานต์นะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ